ท่ามกลางโลกยุควัตถุนิยม คนทั้งโลกกำลังหลงเสน่ห์วัตถุกาม คนไทยโดยเฉพาะที่เป็นชาวพุทธ กำลังพากันหันหลังให้แก่นศาสนา หลับตาเดิน เที่ยวหาเปลือกอย่างคลั่งไคล้ไหลหลง ไม่ให้ความสำคัญกับธรรมะ ที่เป็นตัวสัจธรรม ที่เป็นไปเพื่อดับอวิชชา ตัณหา อุปาทาน ดับภพชาติ ดับการเวียนว่ายตายเกิด ดับทุกข์ในหัวใจ ที่เห็นและเป็นอยู่ ชาวพุทธเราส่วนใหญ่ เอาเป็นเอาตายอยู่แต่กับเรื่องพิธีรีตอง เรื่องกิน เรื่องทัวร์ธรรมะ สนุกเฮฮา เสริมเกียรติ เสริมหน้าตากันไปเป็นวันๆ ซึ่งเหล่านี้ล้วนเป็นเปลือกทั้งนั้น แต่ก็ขยันทำกันทั้งพระ ทั้งชาวบ้าน พระที่ขยันชักจูงชาวบ้านให้ศึกษา ให้เข้าหาการดับทุกข์นั้นมีน้อย ในจำนวนน้อยนิด นั่นแหละมีหลวงปู่จำนงอยู่ด้วยองค์หนึ่ง พระสุปฏิปันโน พระดีๆอย่างนี้ คนไม่ค่อยรู้จัก ในขณะที่พระพวกที่เป็นผู้วิเศษ สื่อสารกับผีกับเทวดา บอกหวยบอกเบอร์ได้ คนแห่กันไปหาจนไม่มีที่จอดรถ คือสภาพความจริงของสังคมไทยวันนี้ จึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่เกิดวิกฤตรุ่มร้อนกันไปทุกหย่อมหญ้า เพราะไม่ได้รับประโยชน์อย่างแท้จริงจากแก่นพุทธธรรม พระหนุ่มรูปหนึ่งสนใจการทำวิปัสสนาของหลวงปู่ จึงกราบเรียนถามว่าหลวงปู่ครับ ทราบมาว่าหลวงปู่ทำวิปัสสนากรรมฐานมาสิบกว่าพรรษา หลวงปู่ตัดกิเลส ราคะ โทสะ โมหะอย่างไร หลวงปู่ตอบอย่างผู้ประสงค์จะเกื้อกูลว่า การตัดกิเลสในใจไม่ใช่จะสับฉับ ฉับ ให้ขาดเป็นท่อนๆ เหมือนเอามีดอิโต้ตัดต้นกล้วยดอกนะ เราต้องมีสติสัมปชัญญะอย่างต่อเนื่อง ระวังใจที่จะไม่เพิ่มอนุสัยหรือความเคยชิน เวลาเกิดราคะขึ้นในใจ ให้รีบมีสติกำหนดรู้ พอกำหนดรู้ทัน พอเห็นว่ามันเป็นเพียงธรรมชาติที่เกิดขึ้นมาตามเหตุตามปัจจัย มันอาศัยสิ่งอื่นจึงเกิดขึ้นมาได้ เป็นเพียงกระแสมายา หาได้จีรังยั่งยืนอะไรไม่ เมื่อเกิดขึ้นมา หากเราไม่ให้มันปรุงแต่งเป็นความกำหนัด ความใคร่ไหลไปตามอารมณ์นั้น มันก็จะดับลง ตรงนี้แหละคือการไม่เพิ่มความเคยชิน หรือไม่เพิ่มอนุสัยให้สันดาน และมันจะจืดจางบางเบาไปเอง โทสะ หรือปฏิฆะก็เช่นกัน อย่าเผลอปล่อยให้มันปรุงแต่งในใจ เป็นคนมีนิสัยขี้หงุดหงิดง่าย บางคนพอมีอะไรนิดอะไรหน่อย ก็คอยแต่จะหงุดหงิดขัดเคือง ขี้บ่น กรุ่นด่า ซึ่งนี่แหละมันคือการเพิ่มกิเลสอนุสัย เพิ่มปฏิฆะเคยชิน ตอกย้ำลงใส่สันดาน เรื่องนี้หากเรามีสติรู้ทัน เบรกความรู้สึกเบรกอารมณ์นั้นไว้ กิเลสคือราคะ โทสะโมหะ ก็จะค่อยๆถูกขูด ถูกขัด ถูกละไปทีละนิดทีละนิด โดยที่เราก็ไม่รู้สึกว่ามันกำลังถูกตัด ถูกละ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ อย่าทอดทิ้งความเพียร สักวันหนึ่ง อาสวะ อนุสัยแต่ละตัว แต่ละตัว มันจะค่อยๆ เบาบางไป หลุดไป เกลี้ยงไปและสิ้นไป จำไว้ว่าไม่เพิ่มนั่นแหละคือการละ ส่วนใครจะละได้เท่าไหร่ ตัดไปแล้วมากน้อยแค่ไหน อันนี้เป็นปัจจตตัง รู้ได้เฉพาะตน ละกิเลสไม่ต้องใจร้อน เพียงแต่ทำไปเรื่อยๆ ไม่เลิกไม่หยุด เดี๋ยวมันค่อยหลุดไปเอง เหมือนจอบเหมือนเสียม เราใช้ขุด ใช้ไม่หยุด เดี๋ยววันหนึ่งมันก็จะเหี้ยนจะกุดจะสั้นลงไปเอง